สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุขคนใจยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Hiw gor kin by Mo จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ โมพาทุกคนมากินตำกุ้งสดจ้าพี่น้องจ้าใส่บักทั่วแล้วบักทั่วกระแซ อยู่ใต้ช่องฟรีซพี่น้องจ้าแล้วมันแข็ง นิ่ม <laughs> นิ่มอะค่ะพี่น้องจ้า ห่างหายกันไปประมาณเดือนหนึ่งพี่น้อง เดือน เดือนหนึ่งมั้งประมาณหนึ่งเดือนนะจ๊ะพี่น้องจ้าไปสะสางธุระประปรางของตัวเองนะจ๊ะพี่น้องจ้า นี่คือคลิปแรกที่ เห็นหน้า อันสุดสวยงดงามของโม กินอันตำกุ้งสดจ้ะพี่น้องจ้ะกับอัน ย่างไปหน้าปากซอยแล้วเห็นเพื่อนอันเอาเขา เขาอีหยังก่อที่มันเป็นอันสีเขียวๆไหม ลืมซื้อ ไข่นกกระทาจ้ะพี่น้องจ้ะเอาใส่กัน จะสิได้เห็น <laughs> จะสิได้เห็นจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาไป เปลี่ยนฉากใหม่อีกแล้วทุกคน เป็นฉาก อันนี้เป็นผนังห้อง ห้องนอนด้วยนะ แล้วที่เห็นเป็นปุยๆนะคือคือไม้ ไม้ที่ซื้อมาใหม่ทุกคน อาจจะบอกไทยแน่ลาวแน่ผสมกันกับไปคอยฟังเอาไปหน่อยจ้ะ แล้วก็ มีตุ๊กตาข้างหลังโม อันนี้ชื่อน้องปัญญา นี่ชื่อน้องปัญญา ขี่หัวกันอยู่ข้างล่างนี่ชื่อน้องน้ำโมพี่น้องจ๋าตั้งชื่อของตุ๊กตาผู้เด้ อ่ะมาเริ่มกินกันพี่น้องจ๋า ตำกุ้งสด เพีย กุ้งสดจ้า อาจสิเห็นแต่เครื่องหนาจักหน่อยนะพี่น้องจ๋า เปลี่ยนฉากใหม่อารมณ์ข้างล่างก็เป็นตัวด้วยพี่น้องบายแห้งบ่ได้ยามันขวม <laughs> บายแห้งบ่ได้ยามันขวมขวมมาเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะ อ่ากินกันจ้า อืม แซ่บตรงฟิตพี่น้อง นิ่ม นิ่มยัง เหมือนมันแข็งแล้วมันมาละลายทุกคน ต้องเปลี่ยนทาง เราไฟมาทางผีพี่น้องจ้า ใส่พริกเน้น อืม โอ้ย มากินตำบักทั่วใส่กุ้งสดพี่น้องจ้า ตำถั่วใส่กุ้งสด เมื่อวานมันเข้ากันดีไหม ห่างหายไปประมาณเกือบเดือนพี่น้องจ้ากินฮอดกันมั้ ตำบักหุ่งบักหอยนี่ค่ะมันบ่เผ็ดนี่มันบ่แซ่บเลยพี่น้องจ้า เมื่อวานมันต้องตำเผ็ดๆ พริกหลายๆเลย ซื้อไข่นกกระทามาสองห่อ ห่อหนึ่งเนี่ยมีเจ็ดหน่วยพี่น้องจ้ะ เจ็ดฟอง ปกติเคยเป็นฟองเนาะ อีสานเขาเอิ้นเป็นหน่วย อายุเจ็ดฟองบอกยากยากน้อยน้อยหน่อย ปอกห่อเดียว อืม กุ้งหยองหวานเลยทุกคน เว้ย กล่องสั้น ใบแห้งกับบ่ได้เด้ ซูนแห้งกับบ่ได้ย่านความ อืม อร่อย โดนกินเตือไปหน่อยจ้ะ จุ่มน้ำปลาแดก อืม อย่างหวานทุกคน กุ้งอ่ะ เด้งมาก เดี๋ยวหนึ่งตำ ว่าแม่นเมื่อวานหมูก้อนนี่แหละพี่น้องจ้ะ กุ้งนี่แหละ ตำกิน ตอนแรก เราไปดี แม่โมกลับมาจากนาพอดีเราบัดหอมอีหยังมาแต่ปากซอยหมดแล้ววะ จบคลิปนี้บ่แล้วเด้อพี่น้องจ้ะ ก็ว่าสิไปปอกไข่ นกกระทาอีกหน่วยหนึ่งเอออีกอีกห่อหนึ่งกินอยู่ โอ้สิปอกเบิดแล้วพี่น้องจ้ะมันปอกยากยาก มันโดน เอา เบิดเลย หมดเลยหมดเลย เต็มจังหน่อยกัน หมดตัว ผู้ใดมาบุเปิดประตู ใครไม่รู้เปิดประตู น้ำ น้ำ เอาล่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็จบลงกันไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋าจบกันไปโดยการ เห็นหน้าค่าตากันแล้วพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยสุผู้สุคนนำด้วยจ้ะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Hiw gor kin by Mo นะจ๊ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปต่อไปจ้ะพี่น้องพี่น้องจ๋า แสบปากพี่น้องจ๋ามันแสบได้เผ็ดหั่งเผ็ดหั่งแสบพี่น้องจ๋า ถ้าว่าเผ็ดบ่ก็เผ็ดอยู่แหละแต่ว่าหังมักกินเผ็ดพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปต่อไปจ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบาย